ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่แปดสิบเอ็ดพวกหลวงจีนฮือฮากันไปยังฉินมู่แต่หลวงจีนหมิงซินเอ่ยว่าช้าก่อนศิษย์พี่ทั้งหลายให้ข้าเป็นคนปราบมารกำจัดปีศาจตนนี้เอง ไม่ทันที่หลวงจีนทั้งหลายจะได้พูดหลวงจีนหมิงซินก็พุ่งไปข้างหน้าและส่งสัญญาณให้กับฉินมู่ เมื่อเจ้าสู้กับข้าแลกเปลี่ยนกระบวนท่าสองสามทีและบอกยอมแพ้นะ เมื่อเจ้าบอกยอมแพ้พวกเราจะละอายเกินกว่าจะสังหารเจ้าอีกอย่างอย่าใช้วิชาของฝ่ายมาร ไม่เช่นนั้นพวกเขาคงโมโหโกธากันอีกแน่ จิตใจของหลวงจีนน้อยผู้นี้ไม่เลวเขานั้นดีกว่าหลวงจีนเฒ่าจิงหมิงมาก ฉินมู่ได้เอ่ยว่าเจ้าและข้ามาแลกเปลี่ยนฝีมือกัน หลวงจีนหมิงซินนั้นลงมือไล่ลำกระบวนท่า มันก็คือฟ้าคำรามแปดจู่โจมสายฟ้าวสันต์ในทะเลบุรพา เมื่อเขาเคลื่อนไหวสายฟ้าก็แล่นผ่านทั่วบริเวณราวกับแม่น้ำเชี่ยวกาด โถมลงใส่ทะเลพร้อมกับ ที่สายฟ้าวสันต์ฟาดลงไป เมื่อกระบวนท่านี้ถูกช่วงใช้ออกไปมันก็มีรูปเงาของทักษะเทวปานชีวิต ทั้งข้างหน้า ข้างหลังหลวงจีนหมิงซินก็ก่อรูปขึ้นมา เป็นมหาบรรพตอันยิ่งใหญ่ที่มีแม่น้ำอันอลังการโถมลงมาจากบนนั้น ราวกับว่ามันไหลบ่าลงมาจากฟากฟ้าทะลวงลงไปยังทะเลกระบวนท่าของฟ้าคำรามแปดจู่โจมถูกใช้อย่างวิเศษป่านี้มันแทบไม่แตกต่างจากทักษะเทวะ พระสูตรมหายูไรแห่งวัดใหญ่ฟ้าคำรามนับว่าสมชื่อลือชาจริงๆฉินมู่ก็ไล่รำฟ้าคำรามแปดจู่โจมอันน่าตื่นตายิ่งใหญ่พอๆกันโดยรูปเงาภูเขาแม่น้ำเชี่ยวกาดทะเลกว้างใหญ่และสายฟ้าวสันต์เช่นเดียวกับเสียงกัปปนาตสะเทือนเลือนลั่น ระเบิดออกมาจากกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งของทั้งคู่ เส้นเอ็นพวกเขาดูราวกับมังกรตัวเล็กละเอียด ค่อยๆเลื้อยผ่านผิวหนังทำให้การโคจรเคลื่อนย้ายพละกำลังเป็นไปได้ถึงขีดสุด หลวงจีนที่ชมอยู่ถึงกับร้องหมิงซินต่อยไอ้มารร้ายนี้ให้ตายหลวงจีนเฒ่าผอมซูบเอ่ยขึ้น มารนี้ถึงกับฝึกปือวิชาของวัดใหญ่ฟ้าคำรามเรานี่คือการลบหลู่พุทธองค์ดังนั้นฆ่ามันให้ตาย กระบวนท่าของฉินมู่แปรเปลี่ยนกลายเป็นพุทธองค์พันก่อนในพริบตานั้น ฝ่ามือของเขากลายเป็นเงาผ้าพายที่ทำให้ดูเหมือนเขามีแขนพันแขนจริงๆ แต่ละท่วงท่าฝ่ามือสร้างเสียงสายฟ้าฟาดราวกับพุทธองค์เงื้อแขนทั้งหนึ่งพันเพื่อปราบมารกำลาบอสูรหลวงจีนทั้งหมดเห็นแบบนี้สีหน้าก็เปลี่ยนไป ฉินมู่มารจากลัทธิมารฟ้าได้ตึกตองทำความเข้าใจทุกแก่นแท้ของฟ้าคำรามแปดจู่โจม เพียงดูแค่พุทธองค์พันก่อนที่เขาใช้ความสำเร็จของเขาตอนนี้สูงมากกว่าหลวงจีนในวัดนี้ ถึงเก้าส่วน เสียงของพวกหลวงจีนก็เบาลงเมื่อพวกเขาพึมพำดูเหมือนความสำเร็จของหมิงซินในกระบวนท่านี้จะต่ำต้อยกว่ามันเขาอาจจะไม่ชนะหมิงซินก็ร่ายรำพุทธองค์พันกรเพื่อตอบโต้กลับและพลันพบว่าความสำเร็จเขาในกระบวนท่านี้ยังขาดตกบกพร่องร่างเขาเริ่มสั่นเมื่อขับเคลื่อนวิชาไพรีพ่ายฤทธิ์และขยายออกมาอย่างมหาศาลตัวอักษรในพระสูตรจำนวนมากล่องลอยออกมาอ้อมล้อมร่างเขาประดุจระฆังใหญ่ที่สั่นไม่หยุดแขนทั้งสองพันของพุทธองค์ปะทะกันความเหนือกว่าก็ถูกตัดสินในพริบตาฝ่ามือของฉินมู่ฟาดลงไปยังระฆังใหญ่ที่ก่อรูปขึ้นมาจากพระสูตรและวงแหวนแสงพุทธธรรมก็สาดส่องลงมาจากผิวระฆังในเวลานี้ตรงไหนของฉินมู่ที่ดูเหมือนมารร้ายกันเขานั้นราวกับเป็นหลวงจีนชั้นสูงที่บรรลุธรรมชัดๆคือพุทธเจ้าหนุ่มสูงศักดิ์ผู้มีมังกรเขียวล้อมรอบร่างกายพริบตาถัดมาหลวงจีนหมิงซินเห็นฝ่ามือของฉินมู่ทะลุผ่านระฆังใหญ่และแปรเปลี่ยนเป็นมุทาหมัดที่ต่อยเข้าตรงตำแหน่งหัวใจทำให้เขาแตกตื่นหมัดฉินมู่ทะลุผ่านช่องโหว่ในพระสูตรมหายูไลของเขาอย่างแม่นยำโดยหมัดเป็นมุทาเขาก็ช่วยใช้ช่องโหว่นี้เพื่อทะลวงตรงไปยังร่างกายการจู่โจมนี้ได้ต่อยเข้าตรงจุดตายของเขาพอดิบพอดีแต่ทว่าหมัดของฉินมู่ไม่ได้มีพลังมากมายเขารั้งมันกลับหลังจากต่อยเข้าไปเบาๆหัวใจของบรรดาหลวงจีนก็สงบพลังวัดของมันตนนี้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่มีแต่กระบวนท่าที่เพียวลึกหลวงจีนหมิงซินตั้งสติและโต้กลับแต่กลับเห็นฉินมู่บิดร่างกายพลิกตัวรอบๆราวกับมังกรตัวหนึ่งโดยแขนทั้งหนึ่งพันที่เคลื่อนไหวไปมาจุดอ่อนนับไม่ถ้วนปรากฏบนระฆังพระสูตรนี้ในพริบตาเดียวจุดตายที่ระหว่างคิ้วที่หูที่ตาและที่หลังตำแหน่งหัวใจที่ทะเลปานที่จุดหยกท้ายทอยล้วนแต่ถูกฉินมู่แตะเพื่อบอกตำแหน่งหนึ่งครั้งในเสี้ยวพริบตาเขาถูกโจมตีตำแหน่งถึงชีวิตจำนวนนับครั้งไม่ถ้วนการจู่โจมเหล่านี้ล้วนแต่เล็งไปยังจุดอ่อนในพระสูตรมหายูไลของหลวงจีนหมิงซินเขาตกตะลึงไปครู่หนึ่งแล้วรู้สึกราวกับตนเองเป็นหม้อน้ำที่มีรูรั่วเต็มไปหมดมีแต่จุดตายเต็มไปหมดเหงื่อค่อยๆไหลออกมาจากหน้าผากยังไม่อาจควบคุมได้เพื่อลบล้างจุดอ่อนของตนเขาได้ริเริ่มลงมือปรับเปลี่ยนพระสูตรมหายูไลด้วยตัวเองเขาคิดว่าเขาได้ลบล้างจุดอ่อนที่คอไปแล้วแต่กลายเป็นว่าเขากลับสร้างจุดอ่อนในวิชาฝึกปือนี้เต็มไปทั่วร่างกายแทน พลังวัดของมารตนนี้ไม่สูงจริงๆด้วยหลวงจีนทุกคนค่อยๆคลายใจ หากว่าเขาทะลวงผ่านระฆังทองคุ้มกายของหมิงซินไม่ได้ ไม่ว่ากระบวนท่าเขาจะแพรวพราวพิสดารมากแค่ไหนการโจมตีเขาก็ไม่มีพลัง ชินมู่ก็หยุดมือหลวงจีนหมิงซินก็ตื่นตระหนกและตระหนักรู้ ขอบคุณศิษย์พี่ที่ชี้แนะข้าตอนนี้ข้าถึงเพิ่งรู้ว่าพระสูตรมหายูไรไม่อาจปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบ ชินมู่ส่ายหน้า ไม่ใช่ว่าเจ้าแปรเปลี่ยนไม่ได้เจ้าเพียงแต่ขาดคู่ต่อสู้ที่ช่วยเจ้ารีดเร้นพรสวรรค์และศักยภาพออกมาเต็มพิกัด หากว่าเจ้ามีผู้ชี้แนะที่รอบรู้อย่างลึกซึ้งทั้งวิสัยทัศน์ขอบฟ้าอันกว้างไกล เขาจะช่วยผลักดันให้เจ้ารุดหน้าไปได้ ให้เจ้าได้ปรับเปลี่ยนแก้ไขวิชาฝึกปือไปอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อเป็นเช่นนั้นเจ้าก็จะสามารถแก้ไขมันให้สมบูรณ์แบบได้หลวงจีนหมิงซินก็มองที่เขาชินมู่ก็ส่ายหน้าข้าไม่สามารถข้าไม่มีความสามารถระดับนั้นเจ้าสามารถลองไปหายูไรให้เขาถ่ายทอดพระสูตรมหายูไรให้เจ้าโดยตรง ถ้าใช้ข้าเป็นคู่ต่อสู้ขัดเกลาก็จะกลายเป็นการกำจัดความก้าวหน้าของเจ้าหลวงจีนหมิงซินรับคำ ยูไรนั้นทั้งมวลเป็นเรื่องของชะตาวาสนาข้าไม่รู้ว่าข้าจะมีวาสนานี้หรือไม่ แย่แล้วสีหน้าเขาเปลี่ยนไป นี่แย่จริงๆหากว่าเจ้าแพ้ให้กับข้าพวกเขาคงไม่อาจทุบตีเจ้าถึงตายได้แต่ตอนนี้เจ้าเอาชนะข้าพวกเขาจะต้องสังหารเจ้าแน่ๆพวกเราทำยังไงดีหมิงซินถอยไปหลวงจีนวัยกลางคนก็ก้าวออกมา ศิษย์น้องหมิงซินเจ้าจะใจดีเกินไปไหมนี่คือการปราบมารกำจัดปีศาจแต่เจ้าก็ยังออมมือและไม่ปิดชีวิตมันเจ้าจะปล่อยให้มารตัวนี้มีชีวิตต่อไปเพื่อสร้างความวุ่นวายให้กับโลกหล้าอย่างนั้นหรือ นี่คือบาปหนาสาหัสหลวงจีนหมิงซินก็อ้าปากหมายจะโต้แย้งแต่หลวงจีนผู้นั้นปัดชายเสื้อเจ้ายังไม่ถอยไปและทบทวนตัวเองอีกหรือ หลวงจีนหมิงซินได้แต่ถอยกลับรู้สึกแค้นใจข้าออมมือตอนไหนกันข้าใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีชัดๆหลวงจีนกลางคนเอ่ยว่าเจ้าลัทธิฉินเจ้าเป็นเจ้าลัทธิแห่งลัทธิมารฟ้าส่วนข้าเป็นเพียงหลวงจีนที่ไร้ชื่อเสียงเรียงนามในกุฏิมังกรฟ้าแห่งวัดใหญ่ฟ้าคำรามนี่ไม่นับว่าเป็นผู้ใหญ่รังแกผู้น้อยใช่หรือไม่ ชินมู่ก็ยิ้มใช่แล้วกลับเป็นข้าต่างหากที่เป็นผู้ใหญ่รังแกผู้น้อย หลวงจีนผู้นั้นเอ่ยสรรเสริญนามพุทธองค์เจ้าลัทธิฉินข้าเจ๊เจ้าได้เข้าใจถึงความกว้างใหญ่ไพศาลแห่งพุทธศาสนา ดูที่เสามังกรข้างๆเจ้ารูปลักษณ์มังกรบนเสามังกรเป็นหนึ่งในร้อยรูปมังกรของวัดใหญ่ฟ้าคำราม หลวงจีนต่ำต้อยผู้นี้จะส่งเจ้าลัทธิ สู่สุคติ ชินมู่นั้นพิจารณาเสามังกรเพ่งความสนใจไปที่รูปมังกรของมังกรฟ้าที่ดุร้าย กรงเล็บของมัน ขยุมลงมาราวกับกำลังปราบมารกำจัดปีศาจ หลวงจีนคนนั้นก็ยกมือขึ้นพุ่งมาได้ฝีเท้าที่รวดเร็ว ชาติหน้าขอให้เจ้าลัทธิเกิดมาในครอบครัวดีๆอย่ามาเป็นมารร้ายอีกเลยเขาฟาดวุฒาลงไปสายฟ้าก็คำราม ที่เขาใช้นั้นคือพายุสายฟ้าเก้ามังกรจากฟ้าคำรามแปดจู่โจม ปานชีวิตของเขาก่อรูปเป็นมังกรเขียว อันมีรูปลักษณ์ไม่ผิดแปลกไปจากเสามังกรข้างๆฉินมู่มังกรเขียวก็พุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยอสนีบาตกัมปนาตราวกับราชามังกรเหินเหาะลงสู่พิภพเขาก็ละสายตาจากเสามังกรและปานชีวิตเขาก็แผ่พุ่งไปมันคือกระบวนท่าพายุสายฟ้าเก้ามังกรเช่นเดียวกัน และเมื่อร่างมังกรทั้งสองเข้าปะทะ เสียงคำรามมังกรก็ปรากฏขึ้น ระหว่างทั้งสองฝ่าย และมีพลังมังกรที่ก่อขึ้นมาจากเพลงหมัด ทั้งคู่ต่างก็มีพลังมังกรสี่สิบห้าตัวมังกรเก้าสิบตัวเข้าปะทะกันปานชีวิตรูปมังกรก็เริ่มโลมรันรอบๆเสามังกร ศิษย์พี่ฐานซินวรยุทธ์สุดยอดหลวงจีนทุกคนโห่ร้อง เมื่อเสียงพวกเขาจางไปหลวงจีนกลางคนก็ไม่อาจต้านรับไหว และเกิดอาการบาดเจ็บเขารู้สึกว่าพลังวัดของฉินมู่โถมเข้าใส่เขาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอันยากจะหยั่งถึงของพลังมังกรในหมัดฉินมู่ ทำให้เขายิ่งสับสน ฉินมู่ ก็ใช้รูปมังกรเสานี้แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงร้อยอย่างในรูปลักษณ์มังกรเขา แม้ว่าฉินมู่จะใช้มังกรชนิดเดียวแต่การเปลี่ยนแปลงอันนับไม่ถ้วนภายในนั้นทำให้ศัตรูไม่อาจรับมือได้ทั้งหมด เขาได้รับสืบทอดแก่นแท้คำสอนของกุฏิมังกรฟ้าดวงตาหลวงจีนวัยกลางคนนั้นก็เผยแววสิ้นหวังเมื่อพลังมังกรสี่สิบห้าสายที่ก่อขึ้นจากปานชีวิตเขาแหลกละเอียด พลังมังกรอีกสี่สิบห้าสายจากฉินมู่ประสานเป็นหนึ่งทะลวงเข้าไปในอกหลวงจีน ฉินมู่ได้รับแก่นแท้คำสอนของรูปร้อยมังกรในกุฏิมังกรฟ้า เมื่อเขาเพิ่งมาถึงที่นี่ได้เห็นรูปปั้นเหล่านี้เป็นครั้งแรก นี่เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อเกินจินตนาการ หลวงจีนวัยกลางคนนั้นตระหนักว่าสถานการณ์ย่ำแย่และช่วงใช้รูปลักษณ์มังกรตัวอื่น จากรูปร้อยมังกรโดยหวังว่าจะใช้แก้ไขความเปลี่ยนแปลงเกินคาดในมังกรของหมัดฉินมู่ได้วรยุทธ์เขาเหนือล้ำกว่าหลวงจีนหมิงซินและเขาได้ปลุกเปิดสมบัติเทวะหกทิศซึ่งหมายความว่าเขามีอำนาจวิเศษ ปานชีวิตของเขาสามารถก่อรูปขึ้นมาเป็นทักษะเทวะได้กุฏิมังกรฟ้าเป็นหนึ่งในกุฏิวัดใหญ่ฟ้าคำรามหลวงจีนที่ฝึกปืออยู่ที่นี่ส่วนใหญ่แล้วอยู่ในขั้นห้าธาตุหรือหกทิศทั้งอย่างเป็นยอดฝีมือที่วรยุทธ์สูงขึ้นไปอีกขั้นในขั้นเจ็ดดาวอย่างหลวงจีนสินคงที่เผาตัวเองตายไปเมื่อคู่หลวงจีนกลางคนผู้นี้นับว่าเป็นหนึ่งในผู้มีฝีมือโดดเด่นแห่งกุฏิมังกรฟ้าแต่พลังวัดปานชีวิตเขาไม่อาจเทียบกับฉินมู่การเปลี่ยนแปลงในพลังมังกรของเขาด้อยกว่ามากแย่แล้วข้าแก้ไขมันไม่ได้ หลวงจีนฐานสินสีหน้าก็บิดเบี้ยว และหน้าอกเขาก็ระเบิดปล่อยพลังมังกรสี่สิบห้าสายพวยพุ่งออกจากในร่าง เสียนมังกรที่สี่สิบห้าเสียนสยะเขี้ยวของมันกูร้องคำรามใส่ทุกคนโดยรอบแสงเลือดสาดกระเซ็นไปทั่วบริเวณโลหิตสดก็กระจัดกระจายไปทุกทิศร่วงใส่ใบหน้าและเสื้อผ้าหลวงจีนเหล่านั้น หากว่าเจ้าไม่มีจิตคิดสังหารข้าคงออมมือและไม่ปิดชีวิตเจ้าแต่เจ้านั้นกระเฮี้ยนกระหือรือจะสังหารข้าข้าจึงไม่ออมมือหลวงจีนทั้งหมดก็นิ่งทันใดหลวงจีนอีกรูปหนึ่งก็ชี้ไปยังฉินมู่เขาใช้วิชาฝ่ายมารสังหารศิษย์พี่ฐานสินที่เขาใช้คือวิชาฝ่ายมาร สายตาฉินมู่จับจ้องไปยังเขา ฟ้าคำรามแปดจู่โจมเป็นวิชาฝ่ายมารหรือข้าอยู่ในขั้นห้าธาตุส่วนเขาอยู่ในขั้นหกทิศ และข้าใช้กระบวนท่าเดียวกันกับเขาเพื่อเอาชนะปิดชีวิตแต่กระนั้นพวกเจ้ายังไม่ยอมรับว่าฝีมือเขาด้อยกว่าข้าเลยใส่ร้ายว่าข้าใช้วิชามารอยู่ไรศิษย์ของท่านทำให้ท่านขายหน้าดีจริงๆหลอกลวงผู้คนด้วยคำมดเท็จข้าจะฆ่าเจ้าเสียงตะโกนเกี้ยวกาดก็ดัง หลวงจีนจีวรเหลืองก็พุ่งเข้ามาด้วยปานชีวิตไร้ขอบเขต เขาฝึกปือถึงขั้นหกทิศและวิชาเขานั้น อุอาจใหญ่โตพละกำลังเขาไม่ต่างอะไรกับพายุสายฟ้าฉินมู่ค้านจะเหลือบมองเขาเขายกมือขึ้นทรงกระบี่ผู้พิทักษ์แสงกระบี่พวยพุ่งสร้างภาพดวงอาทิตย์อัสดง จมรับแม่น้ำยงหลวงจีนจีวรเหลืองก็ถูกแทงทะลุ เป็นพันรู ให้ศพของเขาร่วงลงสู่พื้น นี่คือเพลงกระบี่อัสดงแห่งจักรวรรดิหวีเหยียน หลวงจีนอีกรูปกระโจนเข้ามาหมายจะใช้วิชาสังหาร แต่ก็มีประตูเปิดเบื้องหลังฉินมู่มันคือประตูน้อมสวรรค์ หลวงจีนพุ่งเข้าไปในประตูและเห็นแสงตะเกียงอยู่ไกลๆวิญญาณหลวงจีนผู้นั้นก็หลุดออกไปในแดนใต้พิภพและจากไปกับเรือน้อย ฉินมู่ปิดประตูน้อมสวรรค์แล้วก็กล่าวอย่างเย็นชา นี่ ก็ไม่ใช่วิชาของฝ่ายมารแต่เป็นประตูน้อมสวรรค์แห่งแดนใต้พิภพ ข้ามารร้ายหลวงจีนอีกคนก็พุ่งเข้ามา ฉินมู่ก็ซัดวุฒาออกไปวิญญาณของหลวงจีนนั้นก็ถูกกระชากออกจากร่างและแหลกสลาย จากฉินมู่จึงกล่าวว่านี่ต่างหากล่ะถึงจะเป็นวิชาฝ่ายมาร พวกเจ้าเข้าใจหรือยังข้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญวิชาฝ่ายมารเลยสักนิด โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ